สวัสดีค่ะ ชื่อหนูนานะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของบล็อก All About Norway นะคะ จากที่หลายๆคน request กันมาให้สอนการออกเสียงของตัวอักษรต่างๆของภาษานอร์เวย์นะคะ ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตัว R ตัว R ออกเสียงเหมือนรอเรือภาษาไทยบ้านเราอะค่ะ แต่ว่าคนไทยบางคนก็ไม่สามารถออกเสียงนี้ได้นะคะ เพราะว่าปกติเราพูดภาษาไทยเราก็ไม่กระดกลิ้นกันเพราะว่าเราขี้เกียจค่ะ แต่ว่าอยู่นี่เราต้องกระดกนะคะ ถ้าเราไม่กระดกลิ้น ภาษาหรือความหมายมันก็จะเปลี่ยนไปค่ะ R ค่ะ แล้วก็ R R ยกตัวอย่างเช่น Jordbær Jordbær คือ R เราจะต้องทำปากกว้างๆค่ะ แล้วก็เปล่งเสียง เปล่งลมออกมาจากปาก R R นะคะ ลองฝึกดู แล้วก็ตัว เออ เออ ทำปากห่อนิดนึงค่ะ เออ แล้วเปล่งลมออกมานะคะ แล้วก็ โอเค ตัวอย่างเช่น เบรอ เบรอ ที่แปลว่าขนมปังค่ะ เบรอ นะคะ แล้วก็ตัว O O เหมือนภาษาไทยเราค่ะ โอ โอ โน่นนี่นั่น ไปเรื่อยเปื่อยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น år år แปลว่าปีค่ะ แล้วก็ตัว e e e นะคะ e อะเหมือนเรายิ้มค่ะ ยิ้ม ฉีกปากออกไปเลยค่ะ แล้วก็เปล่งเสียงออกมา e ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างคำว่า e เกีย e เกีย นะคะ ส่วนตัวต่อไป e e ทำปากจูออกมาเลยค่ะ e แล้วก็เปล่งเสียงออกมา e ตัวอย่างคำว่า b b แปลว่าเมืองนะคะ นะคะ เป็นตัว L L ในภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงว่า L L แต่ว่าในคำนอร์เวย์เราออกเสียงว่า L ลิ้นจะแตะอยู่ที่เพดานด้านบนนะคะ แล้วก็อยู่ข้างด้านใน L L ยกตัวอย่างคำว่า vil vil แปลว่าจะ หรือต้องการนะคะ แล้วก็ตัว N N N นะคะ จะใช้ลิ้นเอาลิ้นแตะที่ ข้างหลังฟัน บน N N N โอเค ยกตัวอย่างคำว่า men men นะแบบเสียงจะอืมอืม แล้วก็ตัว u u ทำปากคอ u แล้วเสียงมันจะเหมือนแบบวนอยู่ข้างในช่องปากแล้วค่ะ u เสียงมันจะทุ้มๆนิดนึงนะคะ ยกตัวอย่างคำว่า mor mor แปลว่าแม่นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายคำว่า ตัว u u ทำปาก จู u ปากล่าง จะสั่นๆนิดนึงเวลาเราเปล่งเสียงออกมา เปล่งเสียงเปล่งลมออกมาจากช่องปากเล็กๆเนี่ยนะคะ อื เหมือนเราผิวปากค่ะอืพยายามเปล่งออกมาให้สุดเสียงอื ยกตัวอย่างคำว่า du du โอเค สำหรับคลิปนี้ เสร็จแล้ว ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชม ถ้าเกิด feedback ดี จะมีวิดีโอมาให้ดูใหม่ แต่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะสอนเรื่องอะไรนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ